บะ
อ่านหนังสือไม่หยุดเลยลูก เออ
จ้ะ ยิ้มแน่ยิ้มแน่
อ่านหนังสือไม่หยุดเลย
ยังคน
กึ๊บ อ่านเรื่องอะไรเนาะใส่เรื่องอะไรเนี่ยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เหรอลูก ไหนบ่นเหมือนที่กี้บ่นอะไรอะลูกบ่นเสียงดังมากเลยโอ้ยทิ่มตา ทิ่มตาฟ้าใส ชอบแล้วเหรอลูก ฟ้าใสครับ วูบ วูบ เล่นอะไรอยู่คนเดียวเหรอลูก สนุกไหม สนุกเหรอ สนุกเหรอลูก ใส่สนุกเหรอลูก สนุกไหมลูก สนุกไหมลูกอ๋อ ใครมาแล้ว ใครเดินลงมาแล้ว
ไป
อาบน้ำ
<laughs> อุ้ยกระโดดอีกแล้วคึกอีกแล้ว คึกอีกแล้ว โอ้ย
โดดมา
โดดใหญ่เลย
ขี่รถนั่งเต้นไปอะนะหน่อย เต้นไปอะหรือว่ายืนซื้อบ้าโถ
ไม่ใช่นี่แหละ
คันไปไกลนี่พอดีปวดแขน
ดีใจเจอแม่มันเว้ย ดีใจเจอแม่มันเว้ย
ขี้ข้าหักอะไรวะ
ฮะ
ขี้ข้าหักอะไรวะ
โบนะยังบ่ได้กิน
เฮ็ดอีหยังอยู่
หากินนมวัง9 โมงยังบ่ได้
ตื่นเดินแล้ว
ว้า บ่นะ
ไปอาบน้ำกอง <laughs> โดดใหญ่เลย โดดใหญ่เลยลูก มองอะไรมองอะไร มองอะไรให้มองอะไรลูก มองว่ามังเหรอลูก โดดใหญ่เลยเดี๋ยวก็เหนื่อยเหมือนเมื่อคืนอีก เหนื่อยแล้วก็นอนหลับสบายเลย
ว้าเขาบ่ไปทักนั่นซ้ำ What?
โดดใหญ่โดดสูงเลย
What?
โดดสูงมากเลยฟ้าใสเอ้ยเอ้ย
What? What?
อีทำปากได้กิน
กระโดด ใส่
ใส่ชอบอ่านหนังสือ
อ้าว โอ้ย
ใส่เหนื่อยหัวเราะเหนื่อย โดดหยิงเหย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 งเลยเหรอลูก กระโดดเหยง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 เลยลูก จมูกเลอะปะ จมูกเลอะปะ อ่านหนังสือต่อใส่ อ่านหนังสือต่อ กระโดดเหยงเหยงเหยงเลย กระโดดเหยงเหยงเหยงเลยอู้ อู้ ลา ลมดีนะวันนี้
ขี่ม้ากระโดด
กระโดดใหญ่
ก็สิขี่ม้า
กระโดดใหญ่เลย
เมื่อยเลยลูก
นี่น่ะ
ไม่เหนื่อยหรอก
ว้าว
ไม่เหนื่อยหรอก
โอ้ย
ไม่เหนื่อย
ค่อยมีเมื่อยเองแล้ว
เหนื่อยไหมลูก โดดแรงด้วย
เกิดปีจิงโจ้ว่ะเจ้า
<laughs> เป็นจิงโจ้เหรอลูก
ตั้งเต้นเอา
เป็นจิงโจ้เหรอลูก
นั่นน่ะอุ้มบไดีหลุดมือ
โอ้หลุดแท้ๆหลุดดีๆ
จิงโจ้ บ่นด้วย
เดินบ่เมื่อย
พลังเยอะพลังเยอะเดี๋ยวหลับ หลับเมื่อคืนเนี่ยหลับสนิท ใช่ไหมลูก พลังเยอะฟ้าใส ลูก
โอ้มือโอ้มือ โอ้ยนะ
อย่าอม
โดดใหญ่เลย นี่แสงไม่พอ มุมนี้แสงไม่พอต้องมุมนี้มุมเดียวเลย
นี่
เหนื่อยแล้วฟ้าใสเหนื่อยแล้ว
ไปละ
เหนื่อยแล้วอ่านหนังสือต่อ อ่านหนังสือต่อไหมลูก เอาไหม อ่านแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ต่อไหมลูก ฮะ เออ เออเออคึก คึกจังเลยคึก